มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดเรตติ้งลมพัดผ่านดาว ลาจอ จนติดเทรนด์เฮสนั่นวิกหมอชิต เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายสำหรับละครแนวรักโรแมนติก ลมพัดผ่านดาว โดยออกอากาศทางช่อง 7 HD และได้สามพระนางชื่อดังมาเจอกันอย่างอั้มพัชราภา ติ๊กเจษฎาภรณ์ แล้วก็เข้มหัสวี ก่อนหน้านี้นะคะ กระแสละครลมพัดผ่านดาวไม่ปังเท่าที่ควรค่ะ เรตติ้งร่วงอย่างน่าใจหาย กวาดไปเพียง 1.9 เท่านั้น แต่ว่าตอนจบนะคะ feedback ดีเกินคาด ลมพัดผ่านดาวตอนจบพุ่งทะยานติดเทรนด์จนสามารถโกยเรตติ้งทั่วประเทศสูงถึง 3.2 เรียกได้ว่าจบแบบ happy ending กันเลยค่ะ เปิดเรตติ้งลมพัดผ่านดาวลาจอ ติดเทรนด์เฮสนั่นวิกหมอชิต ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ